รู้ดีกว่าไม่รู้ใน League of Legends Wild Rift วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Item โดยต้องบอกก่อนว่า Item ใน พี ซี และ Item ใน Wild Rift นั้นค่อนข้างที่จะเหมือนกัน แต่บางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ แล้วพวก Item อย่าง Youmuu Ghost Blade อย่าง Blade of the Ruined King มันจะกดใช้ยังไงในเมื่อ Item กดใช้เขาบอกว่าสามารถมีได้ชิ้นเดียว ซึ่งถูกต้องครับ Item อย่าง Blade of the Ruined King เราจะไม่สามารถกดใช้ได้เหมือน พี ซี ที่แบบว่าไปกดใส่ศัตรูละศัตรูจะติด slow แต่แต่แต่ความใช้ง่ายของ Wild Rift นั้นมีดังนี้คำอธิบาย Blade of the Ruined King บอกว่าการโจมตีหรือใช้สกิลโดนแชมเปี้ยนครบ สาม ครั้ง จะสร้างความเสียหายเวท สามสิบถึงหนึ่งร้อย หน่วยและขโมย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความเร็วเคลื่อนที่ของเป้าหมาย โดยมี cooldown หกสิบ วินาที นั่นแสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องกด Ruined King อีกต่อไป เพียงเราโจมตีหรือใช้สกิลครบ สาม ครั้ง Ruined King ก็จะใช้ให้อัตโนมัติ จะมองว่าเป็นข้อดีก็เป็นข้อดี จะมองว่าเป็นข้อเสียก็เป็นข้อเสีย ปกติ เอ ดี ซี จะใช้ Ruined King ในการวิ่งหนีหรือวิ่งไล่ แต่ทีนี้เราไม่สามารถบังคับการใช้ Ruined King ได้ แต่เราต้องตีครบ สาม ครั้งแทน และ cooldown นานถึง หกสิบ วินาที ซึ่งผมมองว่าอย่างที่บอกนั่นแหละมันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย ส่วนอีก Item ชิ้นหนึ่งที่สามารถกดใช้ได้อย่าง Youmuu Ghost Blade ก็ไม่สามารถกดใช้ได้เช่นกัน โดย Youmuu Ghost Blade ต้องบอกกันว่าของ พี ซี นั้นสามารถกดใช้เพื่อเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ได้ ส่วน Youmuu Ghost Blade ของ Wild Rift จะแตกต่างกันออกไป โดย Youmuu Ghost Blade จะสะสม stack เมื่อครบถึง หนึ่งร้อย stack เราจะสามารถวิ่งเร็ว อารมณ์ให้นึกถึง Dead Man Plate จะเป็นอารมณ์นั้นเลย เมื่อวิ่งไปเรื่อยๆ แล้วจะเก็บ stack ซึ่งผมมองว่า Youmuu Ghost Blade เนี่ยดีกว่าใน พี ซี เยอะมากๆ เพราะ พี ซี เรากดใช้เพื่อเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ แต่ Wild Rift เราวิ่งไปเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ และความเร็วเคลื่อนที่มันจะไม่หมด นอกจากเราจะโจมตีหรือใช้สกิลใส่แชมเปี้ยนที่อยู่ตรงหน้านั่นเอง อย่างคำอธิบายก็บอกว่าการโจมตีที่ใช้โมเมนตัมอารมณ์เหมือนเรา auto attack นั่นแหละ จะมอบความเร็วโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่ วินาที คำถามถัดมา Item ป้องกันอย่าง Dead Man Plate มันจะไปเป็น passive ซ้ำกับ Youmuu Ghost Blade ให้มองตรงคำว่าโมเมนตัมเห็นไหมสีชมพูโมเมนตัมคำอธิบาย สองคำนี้ใช้เหมือนกัน คือเราจะเก็บโมเมนตัมได้คือเราต้องวิ่งเพื่อให้ครบ หนึ่งร้อย stack แล้วเราจะได้ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น แต่ Active ที่แสดงออกไปจะต่างกัน อย่าง Youmuu Ghost Blade Active ที่ออกไปคือได้รับความเร็วโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่ วินาที ส่วน Dead Man Plate จะทำให้เป้าหมาย slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง วินาทีแทน ถามว่าสามารถออก Dead Man Plate ซ้ำกับ Youmuu ได้ไหม ตัวผมเคยออกมาแล้ว ซึ่งผลของโมเมนตัมที่เราวิ่งเร็วอ่ะมันออกมาเหมือนกัน แต่เวลาเรา auto attack ผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันทำให้ศัตรู slow และทำให้เราได้รับความเร็วโจมตีหรือเปล่า อันเนี้ยบอกไม่ได้ เพราะมันมองไม่ทันด้วยความที่เป็น mobile แล้วจอมันเล็ก มันมองไม่ทันจริงๆ อันนี้ผมไม่สามารถบอกได้ ส่วน Item อื่นๆของสายกายภาพจะเหมือนใน พี ซี หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Bloodthirster Statikk Shiv Rapid Fire Runaan Duskblade ไอ อี Mortal Reminder Black Cleaver Manamune Maw of Malmortius Death Dance Phantom Dancer Umbral Glaive จะเหมือนกันหมดเลย Wild Rift จะมีเจาะเกราะอย่างเดียวก็คือ Mortal Reminder จะไม่ได้มีให้เลือกเป็นเจาะเกราะแท้งหรือเจาะเกราะตัดฮิวจะเป็นเจาะเกราะตัดฮิวล้วนๆนั่นเอง ตัดมาที่ไอเทมป้องกันจะมีไอเทมใหม่อย่าง Protector Wall อ่านว่าอะไร Protector Wall โดยความสามารถจะเหมือน Rune Guardian ใน League of Legends พี ซี ก็คืออยู่ใกล้จะได้รับโล่ประมาณนั้น แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นที่เป็นของ Wild Rift ที่ไม่มีใน พี ซี นั่นก็คือ Winter Approach อ่านไม่อะไรอ่านไม่ออก ไอเทมชิ้นนี้ผมมองว่าเป็นไอเทมมันเหมือนไอเทม tank mana เนี่ยคำอธิบายเขาบอกว่าเราจะได้รับเกราะเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ mana สูงสุด และได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ mana ทั้งหมดที่ใช้ไป ซึ่งถามว่าเหมาะกับใครก็น่าจะเหมาะกับ Life เหมาะกับตัวที่ใช้ mana เยอะๆ เพราะยิ่ง mana เยอะเราจะได้รับเกราะมากขึ้นประมาณนั้น ณ ปัจจุบันก็ยังไม่เห็นมีใครออกสักเท่าไหร่สักเท่าไหร่สำหรับไอเทมนี้ ซึ่งเป็นไอเทมที่น่าสนใจสำหรับสายเอ่อ Mage Mana ส่วนไอเทมที่เหลือก็จะเหมือนตาม พี ซี เลยไม่ว่าจะเป็น Guardian Angel Sunfire Spirit Visage Radiant Omen Thornmail Frozen Heart Warmog Armor Sterak's Gage Eyeball Gauntlet Dead Man Plate Adaptive Helm Abyssal Mask Siege Convergence ไอเทมสายเวทมนต์จะมีไอเทมใหม่ที่ไม่ได้เหมือน พี ซี อย่าง Harmonic Echo โดยการเคลื่อนที่ของเราจะสะสมชาร์จ เมื่อครบ หนึ่งร้อย หน่วยแล้วเราใช้สกิล heal ให้เพื่อน เราจะได้พลังชีวิตคืน เจ็ดสิบ หน่วยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ พี ถามว่าเหมาะกับใคร แน่นอนครับโซลกะ ตัวที่ heal ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโซลกะ นามิ โซนาแต่โซลกะนี่คือเหมาะมากๆ ถามว่าทำไม เพราะว่า heal ได้เลือดคืนครับ ฟังไม่ผิดครับ heal และได้เลือดคืน ซึ่งเป็นไอเทมที่น่าสนใจที่น่าจะเอามาเข้า พี ซี มากๆ อีกไอเทมหนึ่งที่ไม่มีใน พี ซี นั่นก็คือ Awakened Soul Stealer มันจะคล้ายๆ rune อย่าง มันจะไปคล้ายๆ rune อย่าง Ultimate Hunter เพราะว่าใน Wild Rift ไม่มี Ultimate Hunter นั่นเอง โดยความสามารถคือเมื่อโค่นล้มศัตรูที่ไม่ซ้ำกัน จะได้รับ cooldown ของ Ultimate ลดลง สามเปอร์เซ็นต์โดยจะมากสุดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์สามารถสะสมได้ ห้า ขั้น มันคือ rune Ultimate Hunter ในคราบไอเทมนั่นเอง ไอเทมสุดท้ายของสาย Mage ที่ไม่มีใน พี ซี นั่นก็คือ Infinity Oath Infinity Oath ความสามารถคือจะได้รับความเร็วเคลื่อนที่บวก ห้าเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะเวทบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์และสกิลที่ติด critical จะสร้างโบนัสความเสียหายเวทอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูที่มีเลือดน้อยกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันคือถ้าให้พูดเห็นภาพมันคือ Void Staff ในเวอร์ชั่นที่วิ่งเร็ว และให้เลือด ถามว่าเหมาะกับใครน่าจะเหมาะกับตัวที่ยังไม่เข้ามาอย่างวลาดิเมียร์เพราะว่ามันให้เลือดให้พลังเวท อย่าง Void Staff เนี่ยมันจะให้แค่พลังเวทและเจาะเกราะเวท สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่อันเนี้ยมันได้รับเจาะเกราะเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันได้เลือดได้พลังเวท อย่างกากัสก็โอเคเป็นตัวที่แบบเอาหน้าเข้าไปไถ อย่างคาตาลิน่าผมว่าก็น่าจะเหมาะเหมือนกันเพราะมันได้ความเร็วเคลื่อนที่ด้วย แถมถ้าใช้สกิลใส่ตัวที่เลือดน้อยกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันจะทำความเสียหายคีเป็นเวทอีกแล้วนะ คือเป็นไอเทมที่น่าสนใจมากๆสำหรับ Wild Rift ไอเทมอื่นๆก็ตามที่เราเห็นเลยมีใน พี ซี อย่าง Luden Echo Morello Void Staff Rabadon Deathcap Rylai Scepter Liadai Torment Rod of Ages Lich Bane Nashor Tooth Archangel Staff Ardent Censer Hextech Gunblade อ้าว อีกหนึ่งคำถาม Archangel Staff มันจะอัปเกรดไปเป็น Seraph Embrace ถามว่า Seraph Embrace เรากดใช้ได้ไหม กดใช้ไม่ได้ครับ แต่ เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เราจะได้โล่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ mana ปัจจุบันมาเป็นโล่อะเออคือปกติ Archangel Staff เวลาอัพมาเป็น Seraph Embrace อะเราจะกดเพื่อที่จะมีโล่มาป้องกันตัวเองก่อนตาย Seraph Embrace เราไม่ต้องกดอีกต่อไปครับ เราแค่เลือดต่ำแล้วมันจะใช้ให้เลย มี cooldown เก้าสิบ วินาที นี่คือของโคตรดีสำหรับ Archer Staff Item กดใช้ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับ Wild Rift และสุดท้ายและท้ายที่สุด รองเท้า รองเท้าจะมีให้ออกไม่กี่แบบ มีดูดเลือดเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ Tenacity ก็คืออารมณ์เหมือน Mercury Tread มันก็ชื่อ Mercury Tread นั่นแหละ แล้วก็เกราะ Ninja Tabi แล้วก็ลด cooldown จะเป็นรองเท้าพื้นฐานทั้งหมด แต่พิเศษมากกว่านั้นคือรองเท้าสามารถกดใช้ได้โดยมีดังนี้ Stasis Enchant ก็ถ้า พี ซี ก็คือ Zhonya Hourglass สามารถกด Zhonya ได้เลย ทุกตัวสามารถออกได้ ย้ำว่าทุกตัว Locket Enchant ก็คือ Locket Iron Solari Glorious Enchant กดแล้ววิ่งเร็ว Portable Enchant มันก็คือ Hextech Portable ที่กดแล้วสามารถพุ่งไปด้านหน้าได้ Quicksilver Enchant ก็คือเอาไว้กดต้าน ซี ซี ตามชื่อเลย Gargoyle Enchant ก็ตามเหมือน พี ซี เลย ถ้าเราเจอศัตรูเยอะแล้วเรากดเราจะได้เลือดเยอะขึ้นนั่นเอง Redemption Enchant ก็คือทำให้เรากด Redemption ได้ Shadow Enchant อันนี้จะเหมือน Twin Shadow ใน พี ซี และอันสุดท้าย Teleport Enchant เนื่องด้วย mobile เป็นเลนที่สั้น มันเลยไม่มี spell Teleport เขาเลยใส่ Teleport ไปในรองเท้าแทน ซึ่ง Teleport ข้อดีที่ต่างจาก พี ซี คือเราสามารถ Teleport ลงเพื่อนได้เนี่ยจากคำอธิบายแชมเปี้ยนของคุณจะ Teleport ไปหาแชมเปี้ยนสิ่งปลูกสร้างหรือวอร์ดของพันธมิตรนี่คือเราแบบปกติเล่น พี ซี ward หน่อยครับวอร์ดหน่อยครับจะลงไม่ต้องครับกดลงใส่เพื่อนแม่งเลย ซึ่งเป็น spell ที่ดูแปลกประหลาดเหมือนกัน ก็จบไปเท่านี้สำหรับรู้ดีกว่าไม่รู้สำหรับ Item ใน Wild Rift ถ้าตกหล่นบกพร่องอะไรก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ test beta ก็ขอให้โชคดี แล้วไว้เจอกันใน Wild Rift